สวยบ่ เห็นคนหัวขวัญก่อน นี่ เออตอนนี้มันลอกมันก็เก็บเอาเด้อ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง ที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ว้าโธ่ แดดเลยมื้อนี้ โอเคพี่น้องมา สกัดเอาก่อนงานสีเลยพี่น้องเด้อ สวยบ่ พยานงานสีเรามาเจอกันนะเด้อ เป็นได้เป็นได้ อ่ะกลับทักทายสบายดีพี่น้องมา กลับมารับชมสองกาหน้าเด้อ งานสีก็สำเร็จเสร็จสิ้นเลยเด้อพี่น้องงานสี อันเฮาติดเทปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาทานี่ ง่ายๆดอกงานสีนี่ เพราะว่าเฮือนบ่มีบัว เขาอยากตัดสีหรืออีหยังก็เฮาเอาสกอตเทปนี่พี่น้องเลย สกอตเทปนี่ แต่พวกเสาคือกันเนาะเสาคือกัน เสาคือกันเนาะติดข้างหนึ่งแต่เอา ทาเลยพี่น้องทาทับเนาะเฮาจีกออกก็สิเป็น คือเห็นในภาพเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ งานสีด้านก็แล้วเลยมั้ง ด้านนี้ก็แล้วแล้วด้านนี้ก็ โอเค สวย นี่ด้านหลังแบบนี้เด้อพี่น้องตัวนี้เฮาไปเฮ็ดเป็นผักเด้อเพราะว่าเฮือนครัวเนาะเฮ็ดสูงต่ำบ่คือกัน
งามเลยน้อยเอ้ย
งามบ่
งามแล้ว
งามแหละเด้อพี่น้อง พ่อเฒ่าตาเพิ่นชมว่างามเนาะ
ครูบัดสิขึ้นกว่านี้นี่นะ
เออ
ขึ้นใช้แอวนี่นะ
ที่แรกนะเฮ็ดให้คนต้องเฮ็ดให้คนหัวขวัญก่อน <laughs> บัดเบิ่งตัวจริงผัดงามเด้อพี่น้องเด้อ ที่แรกเฮ็ดเขาหัวขวัญก่อน
คัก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 
เขาว่าสร้างสีมาแล้วเด้
อืม
หักหาเทียบยากดอกนี่
เออ
เฮ็ดให้คนหัวขวัญก่อน เอาพี่น้องเอ้ยอยู่กับพ่อเฒ่า
บัดนั้นนะบ่แม่นสิปีนี้นะพอแล้ว เสียเอามาคูใช้ปักตู้นะแต่ว่าพอนับเบิ่งนะสิบสี่ปอง
อืม
มาคูใช้วงนะนะ คือพ่อสวาวนะ
บัวบัว
เออ
อืม
ใช้วงปักตู้หันโอ้ยมันยัง
บ่เพิ่นบ่ได้ใส่
ฮะ
เราบ่ได้ใส่
อ่าใช้แต่แอวเลยยาเนาะ
ใส่แต่แอลเลยอย่า โอเคพี่น้องไปเบิ่งสร้างเด่นทาสีก่อนบัดนี้ เด้อ สวยงามบ่อันนี้ด้านข้างเด้อพี่น้องด้านหลัง ใกล้แล้วละ แล้วเนี่ยก็ห้ามน้ำอาบน้ำซะเด่น โอ้สร้างเด่นกระทาไว้เนาะอันนี้เขายังสิเทกันเปื้อนเด้อพี่น้องเด้อด้านหลุมนี่ ยังสิเทกันเปื้อนอยู่ เฮ็ดหยังอยากเฮ็ดละเอียดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้คนคิดฮอดคิดถึงเนาะบ่แม่นเฮ็ดคนสั่ง เรื่องเฮือนซานคือกันคันเฮ็ดพอแล้วเอามือแล้วก็น่าบ่อยากเฮ็ดเลย ต้องเฮ็ดงามๆทาสีก็ต้องทางามๆ เนาะ ยังลืมบ่ใส่หมอกยังบ่ทันใส่หมอกซั่น นี่เป็นไดพี่น้องงามบ่ โดดเด่นเนาะ อืมเป็นไดพี่น้อง บัวกันศาสตร์กันสารสื่อจืดเลยกันสาร มางเฮือน มางเฮือนล้างน้อยหน่อยให้งาม พอเท่า มางออกซะล้างน้อยนี่ <laughs> บ่หยอกแล้วเด้อพี่น้อง มางออกซะเฮือนล้างน้อยนี่ มันบังนะ <laughs> บ่มางบ่เฮือนครัวนั่น บ่มางบ่เฮือนครัวนะ
มางไหน
เออ
มางก็ปีใหม่พุ่นแหล้ว
เออ <laughs> อืม เรียบร้อยบ่เด่น ฮะ แล้วล่ะบ่ เฮ็ดกับสร้างเด่นสองคนเด้อ เด่นกูแกะแล้วเด้อเด่น แกะแล้วได้ ฮะ บัดนี้ก็สิแกะออกเด้อบัดนี้พี่น้อง โดดเด่นขนาดสีนี้ ลอกหน่อยหนึ่ง สวยตัวนี้มันลอกหน่อยหนึ่งก็เก็บเอาเด้อตัวนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย เหลี่ยมเสา ด้านหลัง ด้านข้าง สวยสวย <laughs> ด้านหลัง ด้านหน้า สวยงามสวยงาม สวยงาม เด้อระดับ อืม ระดับเรือนครัว งามงามเอื้อยงามหลาย